ช่องดูดีๆมีสาระ กลับมาพบกับพ่อแม่พี่น้องอีกคลิปหนึ่งครับผม มื้อนี้มาเที่ยววัดครับ วัดภูเขาทองครับ ข้างหลังนี่ก็เป็นเจดีย์ภูเขาทองครับ งามครับ วัดภูทองนี่ก็อยู่อยุธยานี่แหละครับ ใกล้ๆครับ ว่างก็มาเที่ยวมาชมกันเด้อครับ ก็หลังจากมาเที่ยววัดเสร็จแล้ว เฮาก็เฮ็ดกับข้าวกินครับ กับข้าวกินสวยนี่ก็สิแม่นลาบไก่ครับ ลาบไก่รสเด็ดๆครับ ปะ เฮาไปเฮ็ดกับข้าวกันครับ มันสวยแล้วครับ หิวข้าว ไปครับ ไป
มาครับ เฮ็ดลาบไก่รสจัดจ้านรสแซ่บกันครับ นี่ ลาบไก่ก็บ่ยากครับ เครื่องลาบเฮาก็แบบเครื่องลาบปกติเนี่ยครับ ก็มีพริก มะนาว พริกสดนี่ลูกโดดครับ แล้วก็อันนี้ครับ ใบมะกรูด ข้าวคั่ว ผักชีไทย ต้นหอม ผักชีฝรั่ง ผักสะระแหน่ครับ สะระแหน่เพิ่มความหอมครับ ลางคนก็บ่ค่อยมักเด้ครับผักสะระแหน่ แต่ว่างานลาบนี่ต้องมีผักสะระแหน่จักหน่อยครับ ครับ อ่ะ ที่รัก ลุย เฮ็ดลาบเลย หิวแล้ว
น้ำปลา
ปรุงนะครับ น้ำปลา ปรุงกันก่อนครับ ปรุงรสก่อน
ชูรส
ชูรส
รสดี
รสดี รสไก่ เอาอีกผงชูรส โอ้ หัวผมล้นแล้วเนาะ
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว
ป่น มักเผ็ดก็ใส่หลาย
พริกป่น มักเผ็ดก็ใส่หลาย มักบ่เผ็ดก็ใส่น้อย แต่เจ้าเบิ่ง ต้องเบิ่งด้วยครับว่าพริกเจ้านี่เผ็ดบ่ พริกบางเจ้าน่ะคือใส่ช้อนเดียวก็เผ็ดเด้ครับ พริกบางเจ้าใส่สามช้อนก็เผ็ด
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด
นาว
โอ้ บักนาว โอ้ บักนาวหน่อนี่เปรี้ยวอีหลีครับ อย่าใส่หลายนะครับ เดี๋ยวมันเค็ดแข้ว หน่วยหนึ่งครับเนี่ย ดูแล้วคือหน่วยหนึ่งครับ
พริกขี้หนูสวน
พริกขี้หนูสวน
หั่นพร้อม
หั่นพร้อมครับ จะไปกัดกินเป็นหน่วย ที่จริงบางคนก็มักเป็นหน่วยก็มีเด้อครับ แต่ว่าอยู่ห้องเคยลองแล้วครับ เป็นหน่วยเผ็ดอีหลีครับ ต้องตัดกินเอาครับ ถ้าผู้ชมท่านใดเรื่องบักพริกก็สามารถเฮ็ดเป็นตอนเลยก็ได้ครับ เป็นหน่วยเลยก็ได้ครับ บ่มีปัญหาเรื่องลูกโดดครับ แล้วแต่ผู้มักครับ ผู้มักกินลูกโดดเพียวๆก็มีครับ
ลงหอม
ทีนี้
ต้นหอม
ลงเครื่องครับผม ต้นหอม
ชีไทย
ชีไทย
ชีฝรั่ง
ชีฝรั่ง เห็นไหม ชีฝรั่ง โอ้ย หอม หอมแล้วครับ หอมแล้ว เฮ็ดง่ายลาบไก่นี่ครับ เห็นบ่ครับ โอ้ย สีสัน เป็นแต่ข้าวเหนียวคุยแท้เนาะ
ตบท้ายด้วยสะระแหน่
ตบท้ายด้วยสะระแหน่ งานเร็วครับ นี่คือก็เรียกงานเร็วครับ เพราะว่าแม่บ้านฮู้ว่าพ่อบ้านหิวครับ งานเร็ว งานเร็วแต่ว่ารสชาติบ่เพี้ยนนะครับ รสชาติอร่อยครับ นั่น เรียบร้อย โอ้ ครับ ไปโต๊ะกัน หิวแล้วครับ มาครับ ได้ฤกษ์กินข้าวสวยแล้วครับ โอ้ สวยจะได้เห็นแนวกินเรียบร้อยครับ นี่ครับ ลาบไก่สุดรสจัดจ้านครับ รับประกันโดยแม่บ้านครับผม มา มากินข้าวครับ นี่ เนาะ กล่องบักใหญ่เลย โอ้ ข้าวเหนียวกล่องใหญ่เลย โอ้ กล่องใหญ่เลย ข้าวเหนียวอะไร ในบ้านเฮา ทุ่งนาสารคามข้าวเหนียว ขออนุญาต คำแรกขออนุญาตคุยกันเลย คุยเลยเด้อ คุยกันบ้อง คุยลองเบิ่งกัน โอ้ มันเป็นเฟื่อนๆคอ เอ้า มันบ่เฟื่อนได้ไหมครับ นี่ครับ ขาดของคู่กันครับ เอ็มน้อยฝาหลวงครับ เอ็มน้อยสีขาวฝาหลวงครับ นี่ครับ โอ้ จักหน้อย กินน้อยๆ พอเป็นกระสาย พอให้กินข้าวแซ่บ ผู้เฒ่าเพิ่นว่า ผู้เฒ่าเพิ่นว่าดีเลยครับว่า กินน้อยๆ พอให้กินข้าวแซ่บซื่อๆ เพิ่นว่าซั่นครับ งานลาบขาดบ่ได้ครับ งานลาบ งานลาบต้องมีเอ็มน้อยครับ โอ้ จวดจาดฟาดบึ้มอีหลี โอ้ จวดจาดฟาดบึ้มอีหลี ครับ ใบบัวบกครับ งานลาบเลยใบบัวบกเนี่ยบ่เคยพลาดครับ บ่ต้องกระเด็น เดี๋ยวกินเอง กระเด็นมาก มีเลย โอ้ รสชาติรสจัดจ้านนี่ครับ ลาบ ครับ โอ้ ห่อเลย ห่อเลย มันจะเต็มปากดี เอาลูกโดดไปสองต้นแล้ว โอ้ ลูกโดดเพิ่นก็ได้ โอ้โห คนเผ็ด แต่ก็มากินอยู่ครับ ตัวของเงา แม่บ้านเพิ่นอยากไปเที่ยววัด ก็เลยพาไปเที่ยววัดภูเขาทองครับ ภูเขาทองอยู่อยุธยาเนี่ยครับ มาอยุธยาก็ 10 กว่าปีแล้วครับ แต่ว่าไปเที่ยวก็บ่ได้ทั่ววัดเลยครับ วัดเพิ่นหลายตัวนี้ ก็ถือว่าเป็นโชคดีของครับ ได้มาเฮ็ดงานอยู่อยุธยาครับ เพราะว่าสมัยเรียนหนังสือนี่น้อยครับ วิชาประวัติศาสตร์อะไรนะ นี่นะ โอ้ พอมาอยู่จริง ฮู้เลยว่าหม่องเฮามาอยู่นี่คือว่า นี่แหละ วิชาประวัติศาสตร์มันอยู่นี่หมดเลย หิวข้าว ไปวัดมาแล้วก็หิวข้าวจั่งซี้ครับ ก็บ่ฮู้นะว่าทางเพิ่นคือวัดทางเฮาบ่ แต่ว่าทางบ้านเฮาก็เอาจังหันไป เอาปิ่นโตไปให้พระตอนเช้า เฮาก็สินั่ง พระเพิ่นฉันเสร็จแล้ว เพิ่นก็มานั่งกินข้าวนำกันครับ พ่อออกแม่ออกมานั่งกินข้าวนำกันครับ ทางพี้เพิ่นเฮ็ดคือบ่บุ คันเพิ่นเฮ็ดก็สิได้นั่งกินอยู่มื้อหลังครับ ทางนี้ก็แซ่บ โหระพา ข้าวเหนียวล้นกล่องเลยมื้อนี้ บ่ว่าสิลาบไก่กินก็จัดข้าวเหนียวเต็มกล่องเลยครับ กับข้าวแบบนี้กินได้ทั้งครอบครัวครับ แม่บ้านกินได้ แม่บ้านเพิ่นซิมจนอิ่มแล้วครับ ซิมไปซิมมาซิมจนอิ่มแล้ว ก็เหลือพ่อบ้านครับ ท่านกินไปนี่ พ่อบ้านกินก็สิโดนเติบ โอ้ เจอของดีต้องจัดนะครับ นี่ แบบห่อลาบเลย ห่อลาบเลย ตาเหลือกนะครับ ตาเหลือกแล้ว เข้าดีครับ ผักกาดขาวเนี่ย ห่อกินเลย ผักกาดขาวเข้าดีครับ คุยเลยครับ คุยเลย คุยก็อย่าลืมคุยพริกนำเด้อ นี่พริกลูกโดด นี่ โอ้ ตอนนี้เลย จริงลาบไก่ก็เป็นของมักผมอยู่เด้ครับ กินบ่อยลาบไก่นี่ กินดู กินดูแล้วก็เลยบ่เฮ็ดกินช่วงนี้ เพราะมันกินดูกับลาบไก่มันเฮ็ดง่ายครับ ไก่ ซดเลยครับ ซดเด้อ มันสิได้หลาย โอ้ มีแต่ผักเข้ากันครับ นี่ครับ เขาบอกกินหยังก็ซ่าง คันได้ผักถืกใจ คันได้ผักเข้ากันครับ มันแซ่บหมดครับ เฮ็ดลาบก็ซ่าง เฮ็ดลาบหยังก็ซ่าง ถ้าได้ผักถืกกันครับ ลาบปลา ลาบไก่ ลาบหมู ลาบหมูเนี่ย เนื้อครับ คันเฮาได้ผักมาถืกกัน โอ้ จั่งใดก็แซ่บครับผม โอ้ ซดเลย ตัว บ่ต้องปั้นของเขาเด้อ โอ้ หลายเด้นะ มัน คำเขาจะคำใหญ่หรือคำน้อยครับ แต่บ้านเฮาเอิ้นปม แซ่บดีครับ โอ้ แฮงกินแฮงยาวดีเด่น เอาจักหน่อยจักหน่อยก็ได้ โอ้ เริ่มเพลินแล้วครับ เริ่มเพลิน นี่ครับ กินน้อย ฝาหลวมครับ โอ้ กินพอเป็นกระสายเด้อครับ อย่ากินหลาย โอ้ จวดจัด เงียบ ใส่ละ ลูกโดดอยู่ใส่ละ เอาหน่อย นี่ ลูกโดดอย่าขาดนะครับ เห็นไหม เห็นลูกโดดมันต้องกินเด้อ ข้าวเหนียวเริ่มคำน้อยดีครับ กับข้าวหลาย จบไปเลย เรื่องปัญญา แซ่บก็ดี ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ผมก็คือสิปิดคลิปแค่นี้ครับ เพราะว่าแฮ่งกินแฮ่งเพลินเลย มันได้อรรถรสกับในการกินครับผม ก็ โอ้ คันกินนั่งให้เบิ่ง เอฟซีนั่งเบิ่ง ผู้ชมนั่งเบิ่ง โอ้ บ่ได้ครึ่งชั่วโมงดอก นั่นแหละ เดี๋ยวผมขอปิดคลิปเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมช่องดูดีมีสาระครับผม ฝากกดติดตามช่องนี้นะครับ เข้าไปในยูทูบนะครับ กด พอเข้าไปช่องดูดีมีสาระ เห็นคำว่าติดตาม กดจึ๊กลงไปเลยครับ นะครับ คำว่าติดตามจะขึ้นเลยครับ ถ้าอยากเห็นคลิป เวลาคลิป อัพคลิปใหม่ ผมอัพคลิปใหม่ มันจะขึ้นมา ก็กดกระดิ่งอยู่ข้างคำว่าติดตาม มันมีกระดิ่งอยู่ กดจึ๊กลงไปเลย เวลาผมอัพคลิปไปมันจะดังปิ๊งมาเลยนะครับ ตามนั้นเลยครับ นี่นะครับ เข้าไปที่ยูทูบ กดคำว่าติดตาม ก็จะเป็นติดตามช่องดูดีมีสาระเลยครับ ก็ขอบคุณที่รับชมครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ